สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับดูหนังสตอรี่คลิปนี้ผมจะมาสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Genius Sniper ในปี สองพันยี่สิบ นักพลซุ่มยิงที่อัจฉริยะ เรื่องราวของแก๊งหนุ่มสาว ที่ชื่นชอบใน อีสปอร์ตพลซุ่มยิง ได้มีการร่วมมือกัน ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง และในเกม อีสปอร์ต แต่ว่าในที่สุดก็ต้องมีเหตุการณ์ที่ได้รับการยอมรับจากกีฬา อีสปอร์ต และก็โลกของชีวิตจริง ที่ได้ทำเรื่องราวต่างๆ จากในเกมให้เกิดขึ้นจริงได้ครับ ในปี สองพันสิบแปด การแข่งขัน อีสปอร์ต ที่จาการ์ตา ซึ่งคือการดวล อีสปอร์ต ระหว่างเจียงป่ายโพ หรือว่าฉายาโพผี เทพบุตรปืนอัจฉริยะ ในลีกสมัครเล่น กับสเน็กเจ้าแห่งวงการ อีสปอร์ต ระดับ W Class วัน พวกเขาสองคนคือเพื่อนร่วมชั้นกันครับ ซึ่งผลที่ออกมานะครับคราวนี้เป็นสเน็กที่พลาดท่าครับ แพ้ให้กับโพผี นับจากนั้นชีวิตในมหาวิทยาลัยของพวกเขาก็ไม่สงบสุขอีกต่อไป สามวันต่อมา โพผีนั่งกินข้าวกับเสี่ยวอุยแฟนของเขา เสี่ยวอุยพยายามชวนโพผีให้ลงแข่งมืออาชีพ ร่วมกับทีมสเน็ก ไม่กี่นาทีสเน็กขับรถสปอร์ตมา สเน็กชวนโพผีให้มาเข้าร่วมทีมด้วย แต่โพผีไม่สนใจที่จะเข้าร่วมทีมกับคนขี้แพ้ สเน็กอยากดวลกับโพผีอีกรอบ โพผีทำเมิน ลุกขึ้นจูงมือเสี่ยวอีแล้วก็จะเดินไป ก่อนไปสเน็กพูดใส่โพผีว่า หวังว่านายจะไม่สนใจจริงๆนะ ไม่ใช่ว่ากลัวฉัน ทำโพผีเดือดเล็กน้อย สเน็กขับรถผ่านไป พร้อมกับส่งสายตาให้กับเสี่ยวอีเล็กน้อย เสี่ยวอีก็ส่งสายตาหวานกลับซะด้วย ตัดมาที่ห้องนอนของโพผี เปาจือ หัวหน้าห้อง มาเก็บเงินค่าฝึกงาน หลีเลอร์พานเฉียง เพื่อนของโพผีกำลังเล่นเกมอยู่ เปาจือจึงถามหาโพผี แต่ว่าเขาไม่อยู่ที่นี่ เปาจือมาหาโพผีที่ร้านเกม โพผีกำลังเล่นเกมอย่างเมามัน เปาจือก็แอบดูอยู่ไกลๆ ระหว่างนั้นเจ้าของร้านเกมก็เอาเงินมาให้โพผี จากการดวลแพ้โพผี ตัดมาที่ห้องเรียนครับ อาจารย์ถามหาเงินค่าฝึกงานจากเปาจือ แต่พอเธอเปิดดูกระเป๋า ปรากฏว่ามันไม่มีครับ เธอตกใจมาก โพผีก็อยู่ในห้องนั้นด้วย อาจารย์จึงเรียกเปาจือมาคุยตามลำพัง อาจารย์ตำหนิเปาจืออย่างหนักว่าทำเงินหายได้ยังไง ไม่กี่นาทีครับ โพผีก็เดินมา แล้วก็ยื่นซองเงินให้ โพผีพูดว่า อันนี้ใช่ไหม โพผียื่นให้เปาจือ เปาจือก็แปลกใจครับ เพราะว่านี่มันไม่ใช่ซองของเธอที่ทำหายครับ แต่ก็รับไว้ เย็นวันเดียวกัน เปาจือมาดักรอโพผีหน้าหอ พอโพผีเดินมา เปาจือก็ยืนดักหน้า และบอกว่าเดี๋ยวจะหาเงินมาคืนให้ แต่โพผีดูเหมือนจะไม่ใส่ใจครับ แล้วก็เดินเข้าหอไป วันต่อมาโพผีอยู่ร้านเกม สักพักนะครับ เสี่ยวอีก็เข้ามา โพผีท้วงว่า หลังๆมานี้ทำไมชอบมาสายจัง โพผีก็เหลือบไปเห็นสร้อยคอครับที่เสี่ยวอีใส่ ซึ่งคือไม้กางเขน โพผีก็จำได้ว่านี่มันของสเน็ก โพผีก็โกรธจัดเลยครับ ลุกขึ้นดึงสร้อยจากคอเสี่ยวอี แล้วตรงไปหาสเน็กเลยครับ พอไปถึงโพผีก็ท้าดวลกับสเน็ก พร้อมเงื่อนไขว่าถ้าชนะอย่ายุ่งกับเสี่ยวอี แต่ถ้าแพ้จะยอมให้วาดรูปเต่าที่หลัง สเน็กตอบตกลงครับ แล้วพวกเขาก็ดวลกันครับ การดวลครั้งนี้ได้ถ่ายทอดสดลงเน็ตด้วย ระหว่างดวลกัน พวกของสเน็กก็แอบกระซิบบอกการเคลื่อนไหวของโพผี ไม่นานครับเสี่ยวอีก็เข้ามา สเน็กยิ้มมุมปาก โพผีโมโหมาก บอกว่านี่มันเรื่องของเราสองคน สุดท้ายครับเป็นสเน็กที่ชนะไป เพราะว่าโพผีเสียสมาธิ พวกของสเน็กก็จับโพผีกดลง แล้วก็วาดรูปเต่าใส่ด้านหลัง สเน็กบอกว่า ใช่ ฉันชอบเสี่ยวอี และฉันชนะก็จริง แต่ฉันจะให้เสี่ยวอีเลือก ระหว่างฉันกับนาย เสี่ยวอีเงียบไปรับไม่พูดอะไร โพผีก็มองหน้าเสี่ยวอีด้วยความผิดหวัง แล้วก็เดินไปพร้อมกับความเจ็บปวด ตัดมาอีกวันครับ เพื่อนของโพผีสองคน ก็ลากโพผีไปที่ลานดวลปืนจำลอง แล้วได้นัดเปาจือให้ไปรอล่วงหน้าแล้ว พวกเขาสามคนอยากแน่ใจว่าโพผีไม่ได้ป่วย และก็สบายดี จึงท้าดวลปืนในสนามจริง เริ่มแรกนะครับโพผีไม่อยากทำแต่ว่าโดนเปาจือท้าเลยตอบตกลง พวกเขาก็ลงดวลกันครับ โดยเพื่อนของโพผีกับเปาจือสามคนอยู่ทีมเดียวกัน โพผีอยู่คนเดียว ผลสรุปออกมาเป็นโพผีที่เอาชนะไปได้ครับ ตัดมาที่ลานจอดรถใต้ตึก เซียวอีถูกลักพาตัว ซึ่งขณะนั้นทีมของสเน็กกำลังแข่ง อีสปอร์ตอยู่ พอสเน็กทราบเรื่องนี้ เขาขอยุติการแข่งขัน เพื่อไปตามหาเซียวอี พวกโพผีกำลังดูไลฟ์สดที่สเน็กแข่ง ในไลฟ์ก็บอกว่าสเน็กขอยุติการแข่ง เพราะแฟนโดนลักพาตัว โพผีเหลือบไปเห็นอาคารที่เซียวอีถูกมัดอยู่ เขารู้ว่ามันอยู่ที่ไหน โพผีกับเพื่อนชายสองคนก็รีบไปที่นั่นครับ และให้เปาจือไปแจ้งความ พอพวกโพผีไปที่นั่น โพผีก็ล่อพวกโจรออกมา โดยโยนหินไป แล้วแอบฟาดด้วยไม้ครับ พวกเขาสู้กัน สักพักเสียงรถตำรวจก็ใกล้เข้ามา พวกโจรก็พากันวิ่งหนีไป พวกโพผีก็แก้มัดให้กับเสี่ยวอี ซึ่งเปาจือบาดเจ็บ โพผีจึงอุ้มเปาจือขึ้น เสี่ยวอีพูดว่า ฉันก็เจ็บเหมือนกันนะ นายมาอุ้มฉันสิ เพื่อนโพผีจึงพูดว่า เดี๋ยวฉันอุ้มเธอเอง เสี่ยวอีจึงบอกว่า ไม่ต้องแล้ว เสี่ยวอีรับไปหาสเน็ก ซึ่งสเน็กกำลังด่าใครสักคนอยู่ ชายที่โดนด่าก็เดินออกมาสวนทางกับเสี่ยวอี เสี่ยวอีเห็นนาฬิกาที่ชายคนนั้นใส่ ซึ่งมันกับคนที่ลักพาตัวเธอไป พอสเน็กเห็นเสี่ยวอีก็รีบไปหาและทำการถามด้วยความเป็นห่วง เสี่ยวอีเริ่มสงสัยว่าสเน็กเป็นห่วงเธอจริงๆหรือเปล่า ตัดมาตอนเย็นอีกวัน เสี่ยวอีนัดพบโพผี ซึ่งเธอดื่มเหล้าไปหลายขวดแล้วก่อนหน้านั้น แล้วพอโพผีมาถึง เธอก็บอกว่าที่เธอโดนลักพาตัว เป็นแผนของสเน็ก เธอจำหนึ่งในโจรที่ลักพาตัวเธอไปได้ สเน็กทำแบบนี้เพราะว่าอยากสร้างกระแส และอยากเป็นไอดอลที่หยุดการแข่งขันเพื่อไปช่วยแฟน พูดง่ายๆก็คืออยากสร้างภาพลักษณ์ที่ดูดีให้กับตัวเอง โพผีฟังด้วยความสนใจ เสี่ยวอีขอให้โพผีลงแข่งกับสเน็กไม่ใช่แค่เพื่อเธออย่างเดียว แต่เพื่อตัวโพผีเองที่จะได้ชิงศักดิ์ศรีของตัวเองกลับคืนมา วันต่อมาครับโพผีจึงเรียกเพื่อนของเขาทั้งสี่คนมา แล้วบอกว่าอยากจะลงแข่งอาชีพกับสเน็กแล้วพวกเขาก็รวมทีมกันห้าคนครับ โดยใช้ชื่อทีมว่าคิวบิก หลังจากนั้นพวกเขาก็ซ้อมกันอย่างหนัก โพผีกับเปาจือก็แอบกุ๊กกิ๊กกันด้วย พอการแข่งขันรายการแรกมาถึงนะครับ พวกเขานั้นก็เอาชนะได้ รายการที่สองก็สามารถเอาชนะได้ ทีมคิวบิกก็เริ่มมีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้น จนมาถึงวันที่ทีมของคิวบิกจะต้องเจอกับทีมของสเน็ก พอการแข่งขันเริ่มขึ้น ยกแรกครับ เป็นทีมสเน็กที่ชนะไป พวกเปาจือและทีมคิวบิกจึงพูดกับโพผีว่านายเชื่อใจพวกเราได้นะ โพผีนิ่งไปสักพัก แล้วก็ยิ้มพร้อมตอบตกลง ยกสองเป็นทีมคิวบิกที่รวมใจกัน เอาชนะทีมสเน็กไปได้ สองยกแรกได้ไปคนละยก เสมอกันอยู่ เหลือยกสุดท้ายเพื่อตัดสิน ก่อนยกสามครับ โพผีมาเข้าห้องน้ำ เซียวอีมาหาโพผี และบอกว่ายกสามสเน็กจะส่งเธอลงแข่ง เพื่อกวนประสาทโพผี เขาจะวางกับดักในเขต F พอมาถึงยกสามทีมสเน็กก็เปลี่ยนเซียวอีลงมา ยกสามก็เริ่มขึ้น พอมาถึงด่าน F โพผีนึกถึงที่เซียวอีบอก แต่เหมือนเขาจะไม่เชื่อ พวกเขาเดินเข้าไป สุดท้ายเป็นอย่างที่เซียวอีบอกครับพวกโพผีโดนยิงตายจนหมดเป็นทีมสเน็กที่ชนะการแข่งขันโพผีขอโทษทุกคนที่วิเคราะห์พลาดทั้งสองทีมขึ้นบนเวทีสเน็กก็ทำการทักทายพูดจากับโพผีดีๆเพื่อสร้างภาพลักษณ์ตัวเองแต่ว่าโพผีโกรธจัดเลยครับแล้วก็ชกหน้าสเน็กไปหนึ่งทีซึ่งตอนนั้นถ่ายทอดสดอยู่ทำให้ภาพนี้แพร่กระจายไปทั่วหลังจบการแข่งขันโพผีผิดหวังมากแล้วก็เจ็บปวดจากการแข่งขันเขาร้องตะโกนด้วยความโกรธกลางฝนตกเปาจือก็เข้าไปกอดและบอกว่าที่แพ้ไม่ใช่ความผิดของนายแต่โพผีบอกที่แพ้เพราะว่าฉันไม่เชื่อคำเสียวอีง่ายๆสามปีต่อมาครับพวกเขาก็จบการศึกษากันเพื่อนของโพผีคนหนึ่งเปิดร้านเกมอีกคนทำงานบริษัทของพ่อส่วนโพผีทำงานเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ซึ่งโพผีครับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงไม่แตะเกมอีกเลยดูซังกะตายทั้งวันไม่มีชีวิตชีวาขาดการติดต่อกับเปาจือมาตลอดสามปีเต็มๆเก๋อเกอได้เป็นพิธีกร อีสปอร์ตส่วนเปาจือกำลังศึกษาเรื่องการวางแผนเกมเปาจือมาหาพานเฉียงและถามหาโพผีพวกเขาเลยไปดื่มแล้วก็คุยกันพานเฉียงก็เล่าให้เปาจือฟังว่าเขานั้นก็เพิ่งเจอโพผีตอนหาบ้านเมื่อปีก่อนและบอกว่าโพผีบอกไม่ให้บอกเปาจือไม่กี่นาทีโพผีก็เดินมาครับซึ่งเปาจือเห็นโพผีพวกเขาสองคนก็มองหน้ากันโพผีเห็นเปาจือก็เดินออกไปเปาจือก็เดินตามเปาจือเดินไปดักหน้าตีหน้าอกโพผีไปหลายทีพร้อมพูดด้วยความน้อยใจว่าสามปีนายหายไปไหนมาไม่มีการติดต่ออะไรเลยเปาจือร้องไห้ครับโพผีจะเดินหนีไปเปาจือก็พยายามบอกว่าจะโทษตัวเองไปถึงไหนโพผีกล่าวขอโทษและบอกว่าแม่สุขภาพไม่ดีต้องรีบไปเปาจือมอบกระดาษบางอย่างให้กับโพผีบอกให้ดูดีๆแล้วค่อยมาตอบฉันพร้อมบอกว่าชุดนี้น่ะไม่เหมาะกับนายเลยนะไม่กี่นาทีมีคนโทรหาโพผีโพผีจึงถามเปาจือว่าขับรถมาหรือเปล่าแล้วพวกเขาสองคนก็ไปที่โรงพยาบาลครับแม่ของโพผีป่วยหนักระหว่างนั้นพานเฉียงเห็นสเน็กกำลังไลฟ์สดอยู่และประกาศวางมือจาก อีสปอร์ตพานเฉียงรีบไปหาโพผีที่โรงพยาบาลเอาโทรศัพท์ให้กับโพผีดูซึ่งพอโพผีรับรู้เรื่องนี้โพผีบอกว่าไม่เกี่ยวกับฉันแล้วพานเฉียงก็โกรธมากครับเพราะว่าโพผีไม่เหมือนคนเดิมที่เขารู้จักพานเฉียงอัดโพผีไปหลายหมัดซึ่งเปาจือก็แอบฟังอยู่วันถัดมาเปาจือไปหาสเน็กเพื่อขอให้ลงแข่งกับโพผีอีกครั้งแต่ดูท่าสเน็กจะไม่สนใจแถมยังชวนให้เปาจือมาอยู่ด้วยกันโพผีก็เข้ามาและจะพาเปาจือออกไปสเน็กก็พูดกับโพผีว่าฉันจะรับปากแข่งกับนายถ้านายยอมคุกเข่าต่อหน้าฉันโพผีนิ่งไปสักพักเขายอมคุกเข่าสเน็กพูดสุดท้ายนายก็ยอมรับว่าสู้ฉันไม่ได้โพผีตอบพร้อมกับลุกขึ้นว่าที่ฉันยอมคุกเข่าเพราะฉันรู้ว่านายไม่กล้าแข่งกับฉันถ้าไม่ใช้วิธีต่ำช้าไร้ยางอายนายก็เอาชนะฉันไม่ได้นายกลัวฉันเมื่อสเน็กได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลงแข่งกับโพผีครับวันถัดมาโพผีเรียกทุกคนมารวมกลุ่มบอกว่าคิวบิกฟื้นคืนชีพแล้วพวกเพื่อนก็ดีใจและก็ตื่นเต้นกันใหญ่โพผีนัดเจอทุกคนแต่ก่อนที่เขาจะเจอหน้าเขาโทรหาพานเฉียงและบอกให้เปิดลำโพงให้เพื่อนได้ยินด้วยแล้วโพผีก็ขอโทษทุกคนครับเขาไม่กล้าพูดต่อหน้าโพผีพูดพร้อมเดินมาหาทุกคนทุกคนดีใจที่โพผีคนเดิมกลับมาแล้วเปาจือก็พูดว่า ชุดนี้เหมาะกับนายมากกว่านะ แล้วพวกเขาก็ไปซ้อมกันครับ แต่ว่าฝีมือโพผีในตอนนี้แย่มาก เพราะว่าไม่ได้เล่นเกมมา สาม ปีเต็มๆ โพผีกังวล กลัวว่าจะเป็นตัวถ่วงให้กับทีม ก่อนเริ่มแข่งครับ โพผีกับเปาจือที่กำลังเดินมา ซึ่งตอนนั้นสเน็กตบหน้าเสียวอีและบอกไปไหนก็ไป สเน็กตอนนี้ไปมีแฟนใหม่แล้ว สเน็กเดินไป เปาจือบอกให้เสียวอีจากเขาไปซะ แต่เสียวอีบอกว่า ไม่ ฉันอยากให้เขาตาย แล้วพอมาถึงวันแข่งครับ ซึ่ง สาม ปีก่อนเนี่ยคิวบิกแพ้ให้กับสเน็ก ครั้งนี้คิวบิกจะล้างตาได้หรือไม่ การแข่งขันเริ่มขึ้น ทีมของคิวบิกให้โพผีทำสิ่งที่ถนัดที่สุด นั่นก็คือการเป็นพลซุ่มยิงสไนเปอร์ โดยที่เหลืออีก สี่ คนเป็นเหยื่อล่อให้ ทั้งสองทีมก็ผลัดกันยิงครับ ทีใครทีมัน จนตายกันไปเรื่อยๆ โพผีโดนระเบิดทำให้เขามึนๆ ทั้งในเกมแล้วก็ชีวิตจริง เขาหยอดยาใส่ตา แต่ว่ายาตัวนั้นกลับมีแอลกอฮอล์ครับที่สเน็กแอบใส่ไว้ทำให้โพผีมองไม่เห็นชั่วขณะ โพผีจึงให้เปาจือมาเป็นตาให้ โดยให้เปาจือบอกว่าเกิดอะไรขึ้น ทางสเน็กรู้ว่าโพผีมองไม่เห็นก็เดินอย่างสบายใจ แต่ทว่าโพผีกลับยิงมาที่เขาได้อยู่ สเน็กก็แปลกใจว่าเห็นได้ยังไง สเน็กโดนยิงไปที่ขาครับ สเน็กจึงบอกให้เสียวอีว่าถึงตาเธอลงมือแล้ว เสียวอีเดินไปที่โพผีอยู่ แต่ว่าเสียวอีกลับยิงปืนขึ้นฟ้าครับ สเน็กที่หลบอยู่ก็ยิ้มสะใจ คิดว่าโพผีตายแล้ว พอลุกขึ้นมาครับ ก็ตกใจ โพผีก็ยิงใส่รัวๆ จนสเน็กตายครับ สเน็กโมโหเสียวอีหนักมาก ด่าเธอยับกลางงานแข่ง พวกเพื่อนสเน็กพยายามห้ามเอาไว้ และตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่ สเน็กก็พยายามบอกให้หยุดถ่ายซะ เปาจือครับก็พูดกับโพผีว่า เราชนะแล้วนะ เป็นอันว่าการแข่งขันครั้งนี้เป็นทีมคิวบิกครับที่เอาชนะทีมของสเน็กไปได้ สเน็กโมโหตะโกนด้วยความโกรธไม่ต่างจากโพผีเมื่อ สาม ปีก่อน เสียวอีที่เดินเข้ามา เธอเดินไปหากิ้งก่าที่สเน็กเลี้ยงไว้ แล้วบอกว่านับจากนี้แกก็จะได้เป็นอิสระแล้วนะ แล้วเธอก็พากิ้งก่าเดินออกไปครับ ตัดมาที่ริมสระน้ำ เปาจือรอโพผีอยู่ โพผีเดินมาพร้อมกับกล่อง เปาจืองอนนิดๆว่าเดทแรกก็สายแล้วหรือเนี่ย โพผีตอบว่าคราวหน้าไม่กล้าแล้ว โพผีเปิดกล่องออก ซึ่งในนั้นคือปืนกับดอกกุหลาบครับ เปาจือบอกว่าสวยจังเลย โพผีก็บอกว่าฉันอยากจะมอบของขวัญที่มีชิ้นเดียวในโลก แล้วโพผีก็โอบกอดเปาจือพร้อมกับลมที่พัดเบาๆ กับบรรยากาศริมสระน้ำที่สบายๆครับ และ Genius Sniper สองพันยี่สิบ ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ และถ้าเกิดชอบตรงจริตก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด sub ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับดูหนังสตอรี่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ